สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที พันตำรวจเอกโกวิท เจริญวัฒนศักดิ์ ผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพิรุณ ได้ร่วมกันแถลงข่าวจับกุมตัวนายชนะพล หรือโซ่ บุญสาขา อายุ สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับสี่ หมู่ สอง ตำบลบ้านม่วง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี นายเอกชัย หรือต่อ สิริสวัสดิ์ อายุ สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ สอง ซอยบ้านม่วง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี นายเป้ นามสมมุติ อายุ สิบเจ็ด ปี นายบี นามสมมุติ อายุ สิบห้า ปี นายอ๊อฟ นามสมมุติ อายุ สิบห้า ปี เด็กชายกิ่ว นามสมมุติ อายุ สิบสี่ ปี โดยทั้งหมดเป็นราษฎรตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พร้อมของกลาง มีดเปื้อนเลือด ยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร จำนวน สาม เล่ม รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ สาม คัน โดยได้จับกุมที่บ้านพัก สืบเนื่องจากร้อยตำรวจโทกิติกรลุนธารา พนักงานสอบสวน สภ.เมืองอุดรธานี ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีดได้รับบาดเจ็บสาหัส ภายในซอยประชาสันติถนนนิตโย เขตเทศบาลนครอุดรธานี จึงพร้อมด้วยตำรวจสืบสวนชุดพิรุณ รุดไปที่เกิดเหตุ พบผู้บาดเจ็บเป็นชายทราบชื่อภายหลังว่า นายดนุพร ตันสมรส อายุ สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์แปดทับหก หมู่ หนึ่ง ซอยบ้านหนองบัว ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี นักเรียนชั้น ม สาม โรงเรียนอุดรวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ถูกฟันด้วยอาวุธมีดที่บริเวณหน้าผากและกลางศีรษะ ลึกถึงกะโหลก เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ยังไม่สามารถให้การได้ อาการยังไม่พ้นขีดอันตราย แพทย์ระบุว่าสมองบวม ร่างกายไม่ตอบสนอง จากการสอบสวนเพื่อนผู้บาดเจ็บทราบว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงค่ำ ได้ชวนกันมากินเนื้อย่างที่บ้านผู้บาดเจ็บจนกระทั่งดึก จึงแยกย้ายกันกลับ ผู้บาดเจ็บอาสาไปส่งเพื่อนผู้หญิงที่บ้านพัก เมื่อขับขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดเกิดเหตุ ได้มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ สิบ คน ขับขี่รถจักรยานยนต์ ห้า คันสวนทางมา โดยถือมีดดาบจำนวน สาม เล่ม และหนึ่งในแก๊งได้ใช้มีดฟันสวนเข้าที่หน้าผากผู้บาดเจ็บ จนทำให้รถเสียหลักล้มลง กลุ่มคนร้ายยังได้จอดรถลงมาฟันซ้ำที่กลางศีรษะอีกหนึ่งครั้ง จนผู้บาดเจ็บนอนจมกองเลือด กลุ่มคนร้ายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางบ้านม่วง พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจ ซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าแก๊งที่ก่อเหตุไล่ฟันชาวบ้านดะ คือแก๊งของนายโซ่ราษฎรบ้านม่วง จึงออกติดตามจับกุมตัวได้พร้อมของกลางดังกล่าว จากการสอบสวนนายโซ่ให้การรับสารภาพว่า ได้ร่วมกับพวกใช้มีดดาบฟันผู้บาดเจ็บจริง เพราะคิดว่าเป็นคู่อริที่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน แต่สุดท้ายกลายเป็นฟันผิดตัว โดยตนกำลังเรียนอยู่ชั้น ปวช สาม โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ได้รวบรวมกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนบ้านม่วงประมาณ สิบห้า คน และตั้งแก๊งชื่อว่าอยากเกิด เพราะอยากมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนแก๊งอื่นๆ ด้วยการขับขี่รถจักรยานยนต์พกมีดดาบตระเวนไปตามท้องถนน ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี หากพบแก๊งคู่อริก็จะเข้าไปรุมทำร้ายเพื่อประกาศศักดาของแก๊ง โดยก่อนเกิดเหตุพวกตนได้นัดรวมกลุ่มกันที่ร้านขายของชำภายในชุมชนบ้านม่วง จนกระทั่งกลางดึกจึงได้ชักชวนกันขับขี่รถจักรยานยนต์พกมีดดาบตระเวนไปตามถนนเพื่อชำระแค้นคู่อริเหมือนเช่นเคย เมื่อขับขี่มาถึงกลางซอยประชาสันติ ก็พบกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์จึงคิดว่าเป็นคู่อริ นายออฟจึงใช้มีดดาบฟันหน้าผากผู้บาดเจ็บจนรถเสียหลักล้มลง แล้วก็ลงไปฟันซ้ำที่กลางศีรษะ แล้วแยกย้ายกันหลบหนี จนกระทั่งมาถูกตำรวจจับกุมดังกล่าว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น แล้วควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว